สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำมือถือใหม่ล่าสุดจากค่าย เอไอเอส กันบ้างนะครับ วันนี้ลดราคาแบบจุกๆไปเลยนะครับสำหรับมือถือ เอไอเอส นะครับมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับ ลด กว่าถูกกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ เรามาดูที่ iPhone ก่อนนะครับ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ตัวนี้จากปกติ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ วันนี้ลดเหลือ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หรือจะเป็น iPhone สิบห้า Pro นะครับ ราคาปกติ สามหมื่นแปดพัน นะครับ วันนี้ลดเหลือ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับสำหรับ iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ สิบห้า Pro Max นะครับท่านผู้ชม มาที่ vivo นะครับ ตัวนี้ vivo วี สามสิบ Pro ห้า จี นะครับ ตัวนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ลดสูงสุด หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มี vivo วี สามสิบ ห้า จี ตัวนี้ แรม อ่า รอมนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ จากปกติที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้จ่ายเพียง เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ vivo นะครับ แล้วมาที่ Oppo Reno สิบเอ็ด เอฟ ห้า จี นะครับ ตัวนี้นะครับราคาปกติที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ วันนี้เป็นเจ้าของเครื่องในราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หรือจะเป็นนะครับ อ่า Honor นะครับ ตัวนี้เป็น ปกติราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม หรือจะเป็น vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Pro นะครับ ตัวนี้ราคาปกติ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้จ่ายเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่น อ่า ราคาปกติ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น Oppo Reno สิบเอ็ด Pro นะครับ จากปกติ อ่า จะ ขายที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้า จี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ จะเป็น รอม ห้าสองห้าหก นะครับ ปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ วันนี้ก็ ก็ไม่ลดนะครับ ก็อยู่ที่ราคาพิเศษเลย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ราคาปกติ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ วันนี้จ่ายเพียง สี่หมื่น กับอีก แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ นะครับ ราคาปกติ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ วันนี้จ่ายเพียง สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม มาที่ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ ห้า จี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาปกติ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ วันนี้จ่ายเพียง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ Redmi นะครับ Note สิบสาม ห้า จี นะครับ ตัวนี้ราคาคงที่นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านผู้ชม Redmi นะครับ สิบสาม ที Pro ห้า จี นะครับ ตัวนี้ราคาคงที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หรือจะเป็นนะครับ <coughs> Xiaomi สิบสาม ที ห้า จี นะครับ ตัวนี้ราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ มาที่ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ ตัวนี้ราคาเดิม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย วันนี้จ่ายแค่ สามหมื่นแปดร้อย นะครับ หรือจะเป็น iPhone สิบสี่ Plus นะครับ ราคาปกติ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ วันนี้จ่ายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม หรือจะเป็นนะครับ iPhone สิบสี่ นะครับ ราคาพิเศษนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จากปกติ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับ Realme Note ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ปกติ สามพันสาม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ มาต่อกันที่ Oppo เอ สามแปด นะครับ ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้จ่ายเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ หรือจะเป็น vivo วาย สิบเจ็ด เอส นะครับ ราคาปกติ สี่พันเก้าร้อย อ่า สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ มาที่ Samsung Galaxy เอ หนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านผู้ชม มาที่ Redmi สิบสาม ซี นะครับ ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้จ่ายเพียง สองพัน กับอีก เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมี Redmi สิบสาม ซี RAM หก กิก นะครับ ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ หรือจะเป็น vivo วาย ยี่สิบเจ็ด เอส นะครับ ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ Oppo เอ เจ็ดเก้า ห้า จี นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกันนะครับ มาที่ Oppo เอ เจ็ดเก้า ห้า จี นะครับ ราคาปกตินะครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หรือเป็น iPhone สิบสอง นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย นะครับ มาที่ vivo วี สิบเก้า อี ห้า จี นะครับ ราคาปกตินะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้จ่ายเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หรือจะเป็น Oppo Find เอ็น สาม Flip นะครับ ตัวนี้ราคาปกติที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ วันนี้จ่ายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับเป็น Oppo Find เอ็น สาม นะครับ ปกติราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ วันนี้จ่ายเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือจะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี นะครับ ราคาปกติ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับ ลดสุดๆ จุกๆไปเลยนะครับ มาต่อที่ Realme นะครับ ตัวนี้ราคาคงที่นะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็จะมี Realme นะครับ สิบเอ็ด ห้า จี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกันนะครับ มาที่นะครับ Oppo เอ สามแปด นะครับ ราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้จ่ายเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ หรือจะเป็น Realme ซี ห้าหนึ่ง นะครับ จากปกติ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้ลดพิเศษเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็จะมี Redmi สิบสอง ห้า จี นะครับ ตัวนี้ราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้จ่ายเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาจะเป็น Redmi เอ สอง บวกนะครับ ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ หรือเป็น Oppo เอ ห้าแปด นะครับ ตัวนี้ แรม หก นะครับ ราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ท่านผู้ชม มาที่ vivo นะครับ วาย สองเจ็ด ห้า จี นะครับ ราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้จ่ายเพียง สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วันนี้เราก็แนะนำเพียงแค่นี้นะครับ หากใครสนใจนะครับ ไปดูลิงก์ใต้คลิปผมเลยนะครับ เพื่อจะไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ